สวัสดีครับทุกคนเข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำสีนะครับกระจกมองข้างนะครับของ Mitsubishi L200 Cyclone ของผมนั่นเองนะครับพอดีนะครับสีมันซีดแล้วนะครับตั้งแต่ซื้อรถมานะน่าจะ35 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็เป็นรุ่นที่2นะครับที่ได้รถต่อมาเนาะทุกคนอันนี้ก็เล่าไปแล้วนั่นแหละนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาถอดกันเลยครับ วิธีการถอดก็จะมีครับตัวน็อตตัวนี้นะครับทุกคนให้เราขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงฝาสีดำออกนะครับทุกคน ด้านในที่เป็นตัวโครงเหล็กก็จะมีน็อตอีก3ตัวนะครับให้เราขันออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับขันน็อตตัวสุดท้ายเนี่ยให้ดึงตัวกระจกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหล่นแตกนะทุกคนนะครับอันนี้ก็จะได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาถอดอีกข้างหนึ่งครับ ครับผมก็จะถอดได้ทั้งหมด2ข้างแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับก็จะมีตัวน็อตนะครับตัวฝาครอบนะครับแล้วก็ตัวโครงเหล็กนะครับแล้วก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างทั้ง2ฝั่งนะครับ โอเคครับก่อนเราจะทำสีนะครับเราก็มาขัดด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับทุกคนนะครับอันนี้ผมก็จะขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์320นะครับ ผมก็จะขัดทุกชิ้นส่วนนะครับทุกคนยกเว้นนะ <laughs> ตัวน็อตนะขัดไม่ได้นะครับ ก็พอขัดแล้วนะครับก็ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำมาตากแดดนะครับ ผมก็ตากบนตู้แอร์หลังบ้านนะครับง่ายๆนะครับทุกคนอย่าคิดเยอะนะครับ บางทีเราทำเองนะครับอาจจะไม่ได้สวยมากนะแต่ว่าได้ประสบการณ์ในการทำนะครับก็อันนี้ก็ตากให้แห้งก่อนนะทุกคนนะครับก่อนเราจะทำสีนะครับอันนี้ผมก็ตากแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำสีกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมจะพ่นสีนะครับทุกคนก็จะมีด้วยกันอยู่2โซนนะครับโซนนั้นก็จะเป็นกระจกมองข้างโซนข้างล่างก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ ผมก็วางแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะครับ ก็สีที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นสีที่ผมซื้อมาจาก DIY นะครับราคา40กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด45มั้งนะครับ อ่ะครับแล้วก็มาพ่นกันเลยครับ ผมก็จะพ่นด้านแรกก่อนนะครับก็จะเป็นด้านหน้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราให้พลิกด้านหลังอีกทีนึงนะครับเฉพาะบางชิ้นส่วนนะครับเพราะบางชิ้นส่วนก็มีด้านเดียวนะครับทุกคนนะครับก็มาทำการพ่นให้เสร็จทุกอันเลยนะครับ อันนี้เวลาพ่นเราอย่าพ่นใกล้มากนะครับเพราะเดี๋ยวสีมันเยิ้มนะทุกคนนะครับผมก็จะพ่นไกลนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เสร็จรอบแรกแล้วนะครับทุกคนก็ตากแดดให้แห้งก่อนนะครับประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับแล้วเราค่อยมาพ่นรอบ2นะครับให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าเขาแห้งนะครับ ต่อมาผมก็จะมาพ่นรอบ2นะครับโดยการพลิกด้านบางชิ้นส่วนนะครับที่ต้องพ่น2ด้านนะครับทุกคนนะครับ เราก็จะมาทำการพ่นรอบที่2กันนะครับทุกคนนะครับรอบนี้อาจจะพ่นหนาเลยนะครับเพราะเป็นรอบปิดฉากแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตากให้แห้งนะครับผมก็ตากข้ามวันเลยนะครับทุกคนนะครับตากจนลืมนะครับอันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาใส่ในรถกันนะครับวิธีการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ปัญหาที่ผมเจอนะครับก็คือรูมันเหมือนกับเกลียวมันรูดแล้วนะครับทุกคนบางทีอาจจะต้องใช้แรงดันเข้าไปนิดนึงนะครับ บางทีก็อาจจะไม่เข้าเลยนะเราก็พยายามประยุกต์เอานะล็อกให้อยู่แล้วกันนะครับล็อกยังไงก็ได้นะทุกคนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมข้างหนึ่งนะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเราก็จะมาทำอีกข้างกันครับผมจะเป็นข้างนู้นนะครับผมข้างซ้ายนั่นเองนะครับ ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนทั้งสองฝั่งนะครับก็ไม่รู้สวยไหมนะเอาเป็นว่าพอใช้ได้แล้วกันนะครับ ถึงจะไม่สวยมากแต่ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเองนะ <laughs> อย่างน้อยก็ทำเองนะครับถือว่าเราได้ประสบการณ์จากการทำไปนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม Mike Nitirat น่าจะมีเรื่องนำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้ครับก็ลองทำกันดูครับถ้าใครมีเวลาว่างนะครับถ้าไม่มีก็ให้ร้านทำให้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ